มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศมัสยาตากข้าวเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เบิ่งติล่ะ นี่ก็น้องใหม่เด้อจ้าพี่น้องเด้อ นี่ข้าวกำลังเกี่ยวมาใหม่ๆสดๆนะจ้าพี่น้องนะ ก็มัสยากับน้องปีใหม่นะคะ ก็มาตากข้าวจ้าพี่น้องเออ เบิ่งติล่ะ เบิ่งชุดติล่ะ เบิ่งชุดมัสยานะคะ เบิ่งชุดมาตากข้าวจ้าพี่น้อง เบิ่งติล่ะ นี่ก็กวาดกวาดกวาดจังซี่ล่ะ เฮ็ดจังซี่ เฮ็ดจังซี่ล่ะ กวาดกวาดกวาดนั่นลูกสาว ลูกสาวเพิ่นก็บ่ได้ย้านคันนะคะ พี่น้อง ก็มาตากข้าว ก็ม่วน เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกไปนำ ม่วนไปนำก็ได้ตั๊ว เฮ็ดไป เฮ็ดไป ม่วนม่วนม่วน พากันม่วน พากันม่วน พากันฟ้อนใส่ ฟ้อนใส่ อัน ฟ้อนใส่ตากข้าวจ้ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ น้องใหม่ก็ยาว <laughs> น้องใหม่ก็ยาว ยาวยาว เอาตากข้าวจังได๋จังสิม่วนคักอะแท้ อ๋อ ยาวยาวยาว พุ่นพุ่น เทิงฟ้อนเทิงย้อนใส่จ้ะพี่น้อง นี่ล่ะอีสานบ้านนาเฮาจ้ะพี่น้อง เฮ็ดไปติ เฮ็ดให้มันม่วนเนาะจ้ะเนาะ นี่ข้าวปีนี้ก็ได้หลายหลายคักได้พี่น้องเอ้ย ได้ข้าวหลายแฮงเด้อจ้ะพี่น้อง ตากบ่ฮู้จักแล้วจักเทื่อ จนว่าเมื่อยแล้วล่ะ <laughs> ก็นี่ล่ะ ก็อาจสิเป็นแพลานสุดท้ายแล้วนะคะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ นี่ตากก็พากันตาก ตากไปนำ ม่วนไปนำ โยกไปนำ โอ้ย ม่วนม่วน เอายาวยาวยาว เพิ่นว่า เอายาวยาว ฟ้อนไปนำ ฟ้อนไปนำ ม่วนไปนำนะคะ เฮ็ดจังได๋ก็ได้ตั๊วเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ข้าวเจ้าของนะคะ เออ ตากข้าว
งานก็ดี เฮ็ดหยังก็ดีแหละแม่
โอ้ย นี่น้องใหม่เพิ่นก็ขยันนะคะ โอ้ย เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ อ้าว น้องใหม่เฮ็ดจังได๋ เบิ่งนั่น นั่นน่ะ กวาดจังได๋ กวาดจังซี่เลยบ่ นั่น เห็นบ่ เพิ่นก็กวาดของเพิ่นนะคะ กวาดนี่ กวาดนี่ กวาด กวาดกระจายออกนะคะ กวาดขยับขยับออกนะคะ ให้มันเต็มแพนะคะ ให้มันบาง พุ่น พุ่น ทั้งพุ่นทั้งแม่ก็เต้นก็ย้อนก็ม่วนว่าซั่นนะคะ ยาว เอา เฮ็ดจังได๋ก็ได้ตั๊ว ข้าวเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะก็ม่วนก็ย้อนไปนำ เฮ็ดเวียกไปนำ ย้อนไปนำค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ละเบิ่ง ละเบิ่งชุดตากข้าวก็บ่ค่อยพร้อมปานใดจ้ะพี่น้อง <laughs> ชุดขาตากข้าวจ้ะพี่น้อง ชุดตากข้าวเขาก็ ผู้เห็นเหลียวเบิ่งนำทางก็สิว่าเป็นผีบ้านะคะพี่น้อง บ่ได้เป็นผีบ้าเด้อจ้าเด้อ นี่ล่ะ ปีนี้มันได้ข้าวหลายจ้ะพี่น้อง หันไปเบิ่งทางหลังติล่ะ เหลียวเบิ่งสอบข้าวเป็นแซวๆอยู่จ้ะพี่น้อง เทิงเอาไปขายเทิงตากไว้ถ้ากินนะคะพี่น้อง ปีนี้นี่หมานค่ะพี่น้อง ได้ข้าวหลายแฮงพี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ ก็ย้อนใส่ซั่นตั๊ว นี่ตากแพนี่แหละ ตากแพที่สี่ล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่น้องปีใหม่เพิ่นก็ว่า โอ้ย เพิ่นเฮ็ดซอยแม่ เพิ่นอยากให้ย้านแม่เมื่อยนะคะ เพิ่นก็เฮ็ดซอยแม่นะคะ โอ้ย เบิ่งติล่ะ
ข้าวมันสวยแล้วมันงามแล้วมันสวยแล้ว คุณพ่อก็ขายหมูกระทะเด้
แม่น ก็เฮ็ดก็ตาก น้องใหม่ก็ซอยแม่นะบ่
ใช่ค่ะ
ซอยเฮ็ดกันนี่ น้องใหม่เพิ่นก็ โอ้ย นี่เพิ่นเฮ็ดนี่พี่น้อง เฮ็ดนามันลำบากจังซี่เด้อ เพิ่นว่า
หนูบอกว่าเฮ็ดข้าวอะมันน่ะได้งาน เฮ็ดหยังอะมันได้คลิปเด้อพี่น้อง
จ้า นี่ล่ะ เฮ็ดข้าว เฮ็ดข้าวก็ได้งานเด้อจ้า เฮ็ดข้าวก็ได้คลิปอีกซะด้วยเนาะจ้าเนาะ อันนี้ล่ะ เฮ็ดเวียกตามประสาก็ได้เงินนะจ้าพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งนี่ล่ะจ้ะ ก็ตากข้าวนะคะ ม่วนไปนำฟ้อนไปนำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ ธรรมชาติอีสานบ้านนาเฮาก็ม่วน มีแต่ม่วนจ้ะพี่น้องเนาะ แม้แต่ตากข้าวก็ม่วนจ้ะพี่น้อง มันสิเมื่อย มันสิเมื่อยก็อดเอานะคะพี่น้อง ก็ม่วนให้พี่น้องได้ม่วนได้ชมนะคะ พี่น้องมารับชมก็สิ โอ้ จะแม่นเจ้าม่วนเนาะ อันตากข้าวอยู่เฮือนก็ม่วนจ้ะพี่น้อง ที่จริงมันก็เมื่อยก็อันนี้อยู่ล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าเฮาก็สู้ๆ จ้ะพี่น้อง น้องใหม่ก็สู้คักแต่ใด นี่เฮ็ดเวียกอันซ่ากันกับพ่อแม่นะคะ ก็ถามเพิ่นว่าเพิ่นคันบ่ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่คันนะจ๊ะพี่น้อง พุ้น แม่ก็ยาว อ้าวยาว ยาว ฟ้าว ใกล้สิแล้วแล้ว ใกล้สิแล้วแล้ว เอายาวซอยกัน ยาวซอยกัน ม่วนซอยกันนะคะ เทิงเฮ็ดเทิงฟ้อนเทิงม่วนไปนำจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ บรรยากาศอีสานบ้านนาเฮาจ้ะพี่น้อง แต่ว่าข้าวปีนี้เด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย ข้าวได้หลายค่ะ ข้าวงามคักค่ะพี่น้อง เทิงเอาไปขาย เอาไปขายรถหนึ่งก็พอปานนั้นเด้อค่ะ เก็บไว้ก็หลายจ้ะ ตากสี่แพห้าแพนะจ๊ะพี่น้อง ได้ข้าวหลายค่ะปีนี้ เบิ่งติล่ะ โอ้ย เบิ่งเป็นตาออนซอน ข้าวมีแต่เม็ด บ่มีแกมเด้อค่ะ ข้าวมีแต่อันงามๆ เลยจ้ะพี่น้องปีนี้ น้องปีใหม่เพิ่นก็เฮ็ดนี่ แม่ก็กวาด กวาดซอยกันนี่จ้ะพี่น้อง กวาดซอยกัน ฟ้าวแล้วฟ้าวทั่วนะจ๊ะ แม่ก็ว่า ฟ้าว ฟ้าวกวาด ฟ้าวกวาดลูก ฟ้าวกวาด ฟ้าวกวาด กวาดให้มันเปลี่ยนหน้านะคะ เพราะว่ามันสิได้เอาโตซุ่มขึ้นมา เอาโตแห้งลงไปแน่ค่ะ เปลี่ยนหน้ามันน่ะ เคลียร์ดูๆ จังซี่นะคะพี่น้อง มันจะสิได้แล้วเร็วเนาะ น้องปีใหม่เพิ่นก็ว่า โอ้ย เฮ็ดจังได๋ เฮ็ดจังซี่ล่ะ นี่ล่ะชีวิตชาวนาจะแม่นมันยากลำบากนะคะพี่น้อง เพิ่นก็นี่ล่ะ มีฮอดตั๊กแตน เพิ่นว่าสิ ก็เลยว่า เอา ฟ้าวเฮ็ดลูก ฟ้าวเฮ็ด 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 แล้วก็เต้นก็ม่วนย้อนไปนำนะคะ ฟ้าวแล้วฟ้าวทั่วจ้ะพี่น้องเด้อ นี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศบ้านนาเฮาจ้ะ มันก็ม่วนจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า